อ๋อนี่ อยู่ตรง ตรงตรงตลาดกลางคืนน่ะตรง เอ่อ พระราชวัง เออตรงวัดน่ะมีอีกที่หนึ่งอันนี้น่าจะเร็วกว่าเพราะว่าเสร็จแล้ว เพราะว่าวัด ไม่รู้ น่าจะอันนี้น่าจะเร็วกว่าเพราะว่าเสร็จแล้วของเราอ่ะเพิ่งเสร็จไม่นาน นี่ไงตลาดเช้า เนี่ย ไปเดินตลาดเช้าก่อน แล้วก็ทะลุลงไป ร้านนู้นเลย ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเช้านะเดี๋ยวไปเดินดูว่า ตลาดเช้ามีอะไรขายบ้าง โอ้ อันนั้นไง หมู เฮ้ยวัว หนังหมูหนังวัว โอ้แต่ว่าเรา มีพริกด้วย มีมะม่วง มีมะม่วงสุก เดี๋ยวรถไล่รถไล่เราต้องเดินไวๆหน่อไม้
ไปหลักนำละแล่มาแล้ว
อ๋อ มันมีกบมีอะไรขายนะ ตลาดเช้าเดี๋ยวให้รถเขาไปก่อน เขาไล่หลังมา เมื่อกี้ก็เดินไวอะ <laughs> ก็เดินไวอะอ๋อของคุณยายมีผักมีหน่อไม้มีไก่อะไรเงี้ยนะเป็นเห็ด ทุกคนฮะ ก็มีแบบขายเยอะแยะถ้าแบบ ตอนเช้าก็คือมาได้เลยนะตอนเช้าอยู่ตรงตลาดไหนคือตลาดกลางคืนกับตลาดเช้าอยู่ที่เดียวกัน อยู่ส่วนเดียวกัน เฮ้ยนะมีมีอันนี้ซื้อไปไหม
อะไรน้ำอ้อย
อ๋อน้ำอ้อย อือหือ อ๋อข้าวโพดเหรอ อันนี้เป็นข้าวปิ้งเหรอ
ขายสวยอะเดี๋ยวเด้อ
รู้ข้าวโพดข้าวโพด เดินกัน มีเห็ดด้วยปลา ปลาใหญ่มาก อืมปลา ปลาใหญ่มาก มีกบนะฮอน ซื้อซื้อกลับบ้านไหม เห็ดเผาะซื้อเห็ดเผาะกลับบ้านไหม โอ้ปลา ปลาแห้ง เดี๋ยวเราจะไปกินอะไรดี อันนั้นเราน่าจะไปร้านโอ้ตัวนี้คือแบบ เยอะมากอะตลาด เช้า อืม มะเขือผักผักสดๆทั้งนั้นเลยผักมีแต่สดๆทั้งนั้นเลยอะ เต็มเลย พอเดินอ๋อตอนนี้ก็คนอาจจะเยอะนิดนึง ขนม อืม เฮ้ยละมุดเหรอใช่ ละมุดละมุด อันนี้ขนม นี่ขนม กินขนมหวานไหมนี่
มีเกี่ยวมันเลิกเนาะ
ผักผัก โอ้ยหัวปี โซนกับข้าวเขาก็คือคือก็เหมือนแบบเป็นตลาดเช้าขาย สินค้า ขายผักขายผลไม้อะไรทั่วไปเนาะ เห็ดเผาะก็มีนะทุกคนเนี่ย ไปไป อ๋อมันเดินไปนู่น ตลาดเช้า อยู่ตรง อยู่ตรงตลาดไหน อันนี้เป็นโซนแบบเสื้อผ้าละ
หนู
อืม ผัก ไม่ได้ขนม
คือบ่มีเงินซื้อข้าวเออ
อุ้ยสับปะรด สับปะรดเป็นแบบเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลย โอ้โห
โดนหลอกออกมาโดนหลอก
อ๋อด้านนี้ด้านนู้นไม่มีอะไรแล้วมั้งเฮ้ยหรือมี อ๋อมันมีหรือเดินไปดูตรงนี้กันหน่อยหนึ่งแล้วก็ค่อยเดินไปเพราะว่าร้านมาอยู่ตรงนู้น น้ำตา อ๋อ อ๋อคุณยาย อุ้ยเนี่ยผ้าถุง โอ้ เยอะ ใช่ใช่ อุ้ยเนี่ยเขามีเห็ดด้วย กินอะไรดี ปลา เนี่ยซื้อซื้อข้ามไปได้ไหมซื้อไป <laughs> ซื้อไปทำกินได้ไหม เป็นปลาตัวใหญ่มากอะ อืม ไป โอ้โหปลาตัวใหญ่มากเลยทุกคนอันนี้มันจะเป็นปลาโขง โอ้โห อันนี้หมูย่าง ส่วนมากเอ่อ ด้านนี้ก็หมดละอ๋อก็อยู่ทางแบบอยู่ติดกับพระราชวังไง เนี่ยอันนี้คือพระราชวังแล้วก็สามารถเดินเข้ามาแล้วก็เป็นตลาดเช้าได้เลย ครับ อ๋อด้านนี้ก็จะเป็นผ้าถุงเป็นอะไรเงี้ยนะน่าจะไม่มีอะไรไปเดินไปฝั่งนี้ดีกว่าเราจะได้เดินไป ร้านกับข้าวเลย โอ้ยเยอะแยะเลย มะม่วงสุก เนี่ย ร้านหมูหมูย่าง หมูย่างปลาย่าง แล้วปลาก็ตัวใหญ่เนี่ยปลาสดก็มีตัวใหญ่มากมาจากโขงแน่เลย เนี่ยเห็ดก็เยอะเห็ดเห็ดเพาะเยอะมาก <laughs> เห็ดเพาะเยอะมาก เนี่ย น่ากินจังอ่ะเห็ดเพาะ เห็ดเห็ดน่าซื้อไปต้มมากเลยเนาะ <laughs> แต่ว่าถ้าซื้อไปก็จะเหี่ยว ตลาดเช้า ตลาดเช้าตลาดเช้า จะกินเหรอ เอาไหมล่ะ เนี่ยขนมอะไรเขาขายเยอะมากเลย อู้ เยอะอยู่นะเนี่ย อ๋อ ตอนนี้ประมาณแบบ คือเรามาเช้าเรามาเช้าจริงตลาดเช้าจริงเพราะว่าเรามาแต่เช้าบางร้านเขาก็อาจจะยังไม่ได้ตั้งไง นู่นยาวไปถึงนู้นเลย เนี่ยร้าน ร้านอันนั้นอยู่ตรงไหนไม่รู้ร้านประชานิยมเราจะไปลองดูว่ามันเป็นยังไง เห็นเขาบอกว่ามาที่นี่ต้องมา ก็เลยแบบจะลองไปเดินดูเนาะ เผื่อมันมีอะไรน่าสนใจ อ๋อเนี่ยตลาดเช้าอู้ปลา ปลาตัวใหญ่มากปลาตัวใหญ่แบบใหญ่มากเลย ส่วนมากก็จะมีอันนี้อีกอันหนึ่งที่แบบเป็นฮิตๆหน่อยคือเอ่ออย่างหนองคายก็มีนะ หนังควายอ่ะ หนังควายแบบอยู่หนองคายเยอะมากเขาเอาไป จี่แล้วก็กิน อ๋อ โลละหมื่นมะม่วงโลละมะม่วงโลละหมื่นกีบ หมื่นกีบก็ประมาณเท่าไหร่ ห้า ห้า ห้าสิบบาทเหรอ ไม่รู้กี่บาทอ่ะนึกไม่ออกละเออยาวไปถึงนู้นเลย เดี๋ยวลองเดินดูไปเรื่อยๆนะ อืม ฝรั่งก็ชอบ ในในวันนี้รู้สึกว่าเอ่อที่เรามาเราจะเห็นเป็น เอ่อต่างชาติก็จะมีคนไทย มีเกาหลี แล้วก็มีเป็นเอ่อ แบบ ทางยุโรปอะไรเงี้ยนะที่จะมาในเฮ็ดเพาะอีกแล้ว ไม่มีพึ่งนะ อาจจะเดินเดินรีบนิดนึงนะเพราะว่า เรารีบจะไปร้านอาหารไม่งั้นเดี๋ยวคนจะเยอะ ถ้าเราช้าเดี๋ยวคนเยอะ ก็เลยแบบว่าพาเดินดูเร็วๆอืมพาเดินดูรีบๆเพื่อที่จะได้ ทันชาวบ้านเขานะสบายดี ขนมเปาเนื้อหมูทุบ หมูทุบ อืม เนี่ยหนังวัว อืมหนังควายมันเป็นหนังวัวหนังควายแบบ เล็กๆแล้วก็นั่นมีน้ำพริก โอ้ อืม โอ้อันนี้ก็วัดเหมือนกันอยู่ด้านหน้าวัดเลย กล้วยแปดพันกีบ
เอออะไรซื้อขนมโชว์
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยน้องแมว เมียว เมียวเมียว <laughs> น้องแมวน้องแมว เสียงเสียงเจ็ดเมื่อกี้เสียงเจ็ด เจอแมวแล้วเสียงเจ็ด เสียงแปดเสียงเจ็ดเก้า หมดแล้ว อู้ตลาดตลาดเช้าต้องมาเหมือนกันนะเพราะว่าตลาดเช้ากว้างมาก คือแบบโอ้เราก็คิดว่าแบบว่าเป็นตลาดน้อยๆอันนี้สรุปก็คือเป็นเป็นตลาดที่เขาขายของซึ่งตอนนี้ร้านเพิ่งตั้งเลยนะ ยังตั้งไม่ครบ เราเดี๋ยวเราไปย้อนกลับไปเดินที่ตลาดลาวกัน เดินย้อนกลับครับที่แรกเราเดินมาแล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ก็ สายแล้ว เขาเนี่ยก็เริ่มน่าจะแบบมีตั้งร้านอะไรเยอะขึ้นแล้วครับ มีร้านผัก แต่เห็ดเผาะเยอะมาก เห็ดเผาะแบบ น่าซื้อไป ทำกับข้าวกินที่บ้านมา อืม ผัก ก็ feel เหมือนกันนะ ตลาดบ้านเราก็ feel นี้แหละ
สุดแล้วนะ
ขนมปังขนม ขนมจีน พวกนี้ขนมหวาน ขนมหวาน โอ้ควันควันขโมงชงเฉง อ๋อสบายดี เดินวนๆหาดู หาดูของกินกัน <laughs> เราไปกิน ข้าวที่ประชานิยมมาแล้วเนาะ อันนี้ก็จะมาซื้อขนมนิดๆหน่อยๆ กินซื้อข้าวเหนียวหมูไปที เดินยาวๆไปทางนี้ เดินย้อนกลับทางเดิม อืม หนัง หนังหมู ร้านน้ำปั่นนะฮะ โอ้ผัก อืม มะม่วงสุก เดี๋ยวเราพาแบบ อาจจะเป็นมุม
Cái gì đắt đắt nó nó đã là thuốc nó rìu không tốt nó đều có tác dụng phụ.
อื ม ดูผลไม้เอ้ย อาหารทะเล อู้ คนเยอะคนเยอะ ผัก อู้เนี่ย ผักบุ้ง อืม
คือเข้าห้าพันคือออกห้าสิบพันนี่มือเรื่องเหรอ
เต้เราถามเต้กี่โมงแล้วตีห้าคือเราเด้งเลยจ้ะ
โอ้บราวนี่ อืม อืม นมครกนมครก อืมกินนมครก อืม ตลาด โอ้ อันนี้เป็นของฝาก เนี่ยมีผ้าพันคอมีอะไรแบบเยอะแยะเลย โอ้สับปะรดสับปะรดแผง <laughs> แผงใหญ่มากอู้นี่ปลา
ปากกาเสือดอก
เนี่ยมีปลา มีกุ้งแล้วเนี่ยทุกคน อืมน้ำส้ม มีกุ้ง นี่มากินขนมครก นี่ ได้แล้วป่ะ เรียบร้อยแล้ว ก็ก็ไปทางนี้ไงทาง ไม่ได้ ปะออกไปทางเดิม ตลาดเช้า
อันนี้เป็นของไทยเลยมันโบเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้อันนี้นะ
อืม อุ้ย
แม่ส่งอันนั้นเด้เออเสื้ออันนั้นเด้
อุ้ย คือแบบว่า
เสื้อนุ่งเย็นดิ
มีแล้ว
น้องน้องมาน้องมาใช้ทางด่วนพิเศษ ไปแล้ว เออ
ของโลก็
คนเริ่มมา เดี๋ยวก็จะ โอ้โห ป่ะเดี๋ยวเราจะเดินย้อนออกไปเพื่อที่แบบไปเดิน กลับบ้าน กลับที่พักเราแล้วเนาะ ก็ประมาณไม่มีขนมนะ นี่สับปะรดใหญ่มาก
สิบพันป้าเอาไปในบุญ
โอ้ปลา ปลาแห้ง ไม่ใช่ลูกเห็ด เห็ด มีเห็ดมีกรอบ อ๋อ อ๋อพริกกิโลละห้าหมื่น ห้าหมื่น ห้าหมื่นก็น่าจะประมาณร้อยหนึ่ง พริกกิโลละห้าหมื่นหนึ่งร้อยบาทนี่จบแล้ว อันนี้ในวัด ไป อันนี้คือเป็นตลาดเช้านะครับทุกคนก็ที่เรา จะ มาเดินเล่นได้นะครับ ตรงนี้เป็นตลาดกลางคืนนะถ้าใครจะมาก็ ลองแวะมาเดินเล่นได้นะครับนี่ มุมตลาดเช้า